ว่าจะให้มัน
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เอ่อ
ลึกแปดเมตรครับ แปดเมตร
เราก็มาถึง น้ำตก ก้อหลวงนะครับ
เจสอนครับเจสอน
จุดหมายปลายทางของเรา ไปชมบรรยากาศโดยรวมครับ คุ้มค่าครับที่ขับรถมานาน น้ำสวยมากครับผม
เขาว่าอะไรนะ รอเลยพี่ อันนี้เขาว่าอะไร
ร้อนไม่รู้จะมา
ไปเลย เข้าไปให้กระโดดน้ำหรอ
แล้วก็
กระโดดนะลงลงไปเขาว่าอะไร
นี่ครับ ชมหน้า
ไปบอกไป
อันนี้ไอ้นุนะครับไอ้นุไอ้นุ
มันเหมือนยอมใส่เสื้อชูชีพเลยนะว่ายน้ำออกไปนะ
ไอ้แบงค์ครับ เจมส์ครับ
สัตว์ในสาราพูดตรง
บิ๊กครับ
เหนื่อยครับ
อันนี้คนนำทางครับ จี พี เอส ประจำกลุ่มครับ
เหนื่อยมากเลย
เคยมาแล้วมันเคยมาแล้ว ปองครับปอง
รอรอเตี๋ยวแล้วก็
เป็นไงบ้างครับรถเกือบพัง
นี่เบอร์เก้าด้วย
มีโอ
ว้าย
อ่ะไอ้เหี้ยนี่ถ่ายแล้วครับถ่ายทำไมครับเนี่ย
อันนี้อันนี้สักเหรอ
ก็ เราจะมาดูนะครับ
ลายเซ็นคุณครูแคท
อากาศดีครับ เต็มไปด้วย พืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ก็สุดยอดเลยดูกันแบบใกล้ๆครับ น้ำสวยมาก เนี่ยครับ ก็เพื่อนๆที่อยาก สนใจจะมาเที่ยวตรงนี้นะครับ ก็อยู่ลี้ พวกผมมาจากลำปางครับมาจากทาง เอ่อไม่ทาง สปาบครับแม่พริก เข้ามาลีใช้เวลาเดินทางประมาณ
ขี้โม้ไม่เก่งขี้โม้
ประมาณ สามชั่วโมงได้ไหมแบงค์ สามชั่วโมง ใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงครับ เนื่องจากเอารถ รถแม่บ้านมา อ่าเนื่องจากเราขับรถแม่บ้านมาความเร็วที่ใช้กันประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ครับ ก็จะมีเหมือนต้นต้นคลิปที่ผมได้ถ่ายไว้ก็คือรถเวฟ มีโอ อะไรพวกนี้ครับผมคือเราไม่ได้เล่นรถสปอร์ต มากันไม่ได้เอาบิ๊กไบค์มา เลยจะมาถึงช้านิดนึงตอนนี้ก็บรรยากาศก็โอเคครับฝนตกปล่อยๆนิดหน่อยกำลังเย็น ชื่นใจครับหลังจากที่ขับรถมาทั้งวัน
ครับผม
อันนี้ครับคนรักครอบครัวครับ
เหนื่อย เหนื่อยไหม
บ๊ายบายหน่อยเร็ว ชื่ออะไรคะ
สดเลยล่ะ เออ
ก็ ขอบคุณครับ